ส่วนวัดอีกวัดหนึ่งนะคะที่อยู่ตรงข้ามกับวัดช้างล้อมอยู่ด้านหน้าวัดช้างล้อมนั่นก็คือวัดเจดีย์เจ็ดแถวนะคะวัดเจดีย์เจ็ดแถวถ้าท่านไปเที่ยวชมเนี่ยท่านจะเห็นลักษณะเจดีย์ประธานนะคะทรงดอกบัวตูมหรือทรงพุ่มข้าวบินซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของสุโขทัยนะคะ ลักษณะเจดีย์ทรงดอกบัวตูมหรือทรงพุ่มข้าวบินเนี่ยจะไม่ปรากฏการสร้างในสมัยอื่นเลยนะคะยกเว้นในสมัยสุโขทัยนอกจากนั้นนะคะวัดเจดีย์เจ็ดแถวยังจะมีเจดีย์รายล้อมรอบเยอะแยะมากมาย นับแล้วนะคะมีรวมทั้งหมด สามสิบสาม องค์ด้วยกันนะคะไม่นับเจดีย์ประธานนะคะเจดีย์รายทั้ง สามสิบสาม องค์เนี่ยเราสันนิษฐานว่าน่าจะมีการสร้างไว้เพื่อเพื่อเป็นที่บรรจุอัฐิของราชวงศ์สุโขทัยที่มาครองที่เมืองศรีสัชนาลัยนะคะซึ่งเป็นตามการสันนิษฐานของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะขณะที่พระองค์เสด็จมาประพาสที่เมืองศรีสัชนาลัยในปีพุทธศักราช สองพันสี่